เรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อสาวฟิลิปปินส์อ้างท้องกับปลาหลังลงเล่นน้ำในทะเลแถมโชว์ผลอัลตร้าซาวด์เป็นอีกเรื่องราวที่สุดฮือฮาเมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าเด็กสาววัย 17 ปีคิมเบอร์รี่ชาวฟิลิปปินส์เชื่อว่าตนเองนั้นกำลังตั้งท้องกับปลาหลังลงเล่นน้ำขณะที่ตัวเองมีประจำเดือนต่อมามีขนาดหน้าท้องที่ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพร้อมโชว์ผลอัลตร้าซาวด์ คิมเบอร์รี่เริ่มรู้สึกเจ็บท้องประมาณ 1 ปีและรู้สึกว่าพุงของเธอเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้พ่อและเพื่อนๆของคิมเบอร์รี่ต่างคิดว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แต่เธอยืนยันว่าไม่เคยมีแฟนและไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน ส่วนญาติของเธอเชื่อว่ามีบางสิ่งได้เข้าไปในตัวเธอเพราะเธอเคยลงเล่นน้ำทะเลสาบขณะมีประจำเดือนและเมื่อเธอไปอัลตราซาวด์เพื่อดูว่าอะไรอยู่ในท้องของเธอกันแน่ ผลปรากฏว่ามันคือบางสิ่งที่คล้ายหน้าตาคล้ายกับปลาซึ่งทำให้เธอเชื่อว่าได้ท้องกับปลา เธอได้ตั้งท้องกับปลาจริงหรืออะไรอยู่ในท้องของเธอกันแน่เพื่อหาคำตอบที่แน่ชัดและชัดเจน เธอได้เดินทางมาพบกับแพทย์ด้านสูตินรีเวชซึ่งแพทย์ได้กล่าวว่าสิ่งที่อยู่ในท้องของเธอนั้นหากมองเผินๆแล้วดูคล้ายกับปลาเอามากๆทั้งนี้แต่แท้จริงแล้วมันคือถุงน้ำ รังไข่และมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่มนุษย์จะตั้งท้องกับปลาหากปลาได้เข้าไปในระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์ มันไม่มีทางที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้แต่คิมเบอร์รี่ต้องเข้ารักษาการผ่าตัดเพื่อถุงน้ำรังไข่ออก โดยได้รับการช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่ายจากโรงพยาบาลในพื้นที่ นี่คือเรื่องราวแปลกๆสุดฮือฮาจากทุกมุมโลกที่เรานำมาเสนอกันและอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆและมีความรู้ได้ใหม่ขอบคุณครับ